ต้น ต้นบาก เป็นไม้ที่ ลำต้นจะสวยงามมากนะครับ ลำต้น ยาว สูงเป็นไม้สูงอีกชนิดหนึ่ง สูงเป็น ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรได้เขาบอก นะครับ แล้วเนื้อไม้จะแข็งแรง นิยมเขาบอกว่านิยมเอาไปทำ เรือ เรือยาวเรือแข่ง นะครับใบไม้หายาก ลักษณะต้นจะคล้ายๆกับ ยางนาแต่ว่า อันนี้ใบมันจะ ใบจะไม่มีหยัก นะครับเหมือน ยางนาแต่ว่า ใบมันจะเล็กกว่าแล้วก็ ที่สำคัญคือลำต้นมัน จะ กิ่งก้านจะไม่เยอะเท่ายางนานะครับ สีลำต้นจะออกเป็นสีขาว หน่อยถ้ายางนาก็จะ ไม่ขาวมาก เท่า ต้นบากนะครับ ลักษณะใบ ใบอ่อนใบแก่ด้านหลัง จะแตกต่างกับยางนาอยู่ เยอะพอสมควรนะครับ เป็นที่นิยมเอาไปทำเรือ ต้นยางบก เป็นไม้ที่หายากแล้วอีกชนิดหนึ่งนะครับ นี่เราก็มาปลูกไว้รู้สึกจะมีอยู่ต้นสองต้น ยางบกเขาเอายางมันมาใช้ผสม ทำพวกธูป ต่างๆนะครับ เป็นตัวน้ำยางมันจะใช้เป็นตัวประสาน เหมือนกับ ยางของยางนาครับ อุดรูรั่วประสาน อะไรต่างๆได้แต่ว่า รู้สึกว่า ถ้าบอกสรรพคุณทางยารู้สึกจะเป็นยาระบายเหมือนกันนะครับ ยางบก มะขามป้อมต้นนี้ มีรังนก มาสร้างอยู่ด้วยนะครับนะครับ นะฮะรังนก น่าจะเป็นนก กระจิบ หรือเปล่า นกกระจิบก็ไม่น่ารังใหญ่ขนาดนี้ นกอะไรไม่รู้ มาสร้างรังอยู่ ส่วนต้นนี้เป็น สมอที่ใหญ่ที่สุดของสวนเรา ตอนนี้เห็นมีอยู่สี่ห้าต้นนึกว่ามีอยู่ต้นสองต้นเยอะเหมือนกันนะครับ สี่ต้น เห็นเห็นอยู่สี่ต้นต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อน เพราะปลูกตั้งแต่ปีน่าจะปีแรกๆสามสามนะครับ อีกปีหนึ่งสองปีน่าจะได้ เห็นลูกมันให้ได้กินแล้ว สมอป่า